เจอกันอีกแล้วผมการโรงเตี๊ยมสตั๊ดนะครับ ตอนนี้ผมจะมาบอกว่าผมไม่ได้ตีราคารองเท้าสตั๊ดให้ใครแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้นะ ก็มีน้องๆพี่ๆส่งมานะครับ ให้ตีราคาให้หน่อยเพื่อที่จะไปขายนะครับ ผมก็ตีไปสุดท้ายก็ ไม่ลงตัวนะครับ ก็คือทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหม ถูกใจไม่มีคำว่าแพง อย่างบางคู่อะ รุ่นเดียวกัน ไซส์เดียวกัน ตัวเดียวกัน อะไรเงี้ย ตีหลักร้อยก็ขายได้ ตีให้หลักพันก็ขายได้ มันอยู่ที่ความพอใจของลูกค้าเลยครับ เขาอาจจะหารุ่นนี้มานาน เขาอาจจะชอบรุ่นนี้ เพราะฉะนั้นราคาไหนเขาก็ซื้ออะนึกออกปะแต่ทีเนี้ยผมมานั่งคิดว่าเอ้ยแม่งเอ้ยตีราคานั้นไป ตีราคานี้ไปขาย คนที่เอาไปขายได้มั่ง ขายไม่ได้มั่ง ก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ทางละอะไรเงี้ย คนเล่นสตั๊ดน่าจะรู้นะครับ ว่าแบบ ราคาไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ มันอยู่ที่ความพอใจและความชอบใจเนาะ เพราะฉะนั้นผมไม่ตีแล้วนะ เศร้าไม่ตีแล้ว